กลับเข้าสู่ NBT News ภาคดึกค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ต้องมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการส่งออกนะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมหลักที่จะดึงเม็ดเงินเข้ามาในประเทศเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
ถ้าพูดถึงประเทศไทยและพูดถึงเรื่องการส่งออกหลายคนจะนึกถึงข้าว เพราะว่าข้าวไทยนี่อร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งล่าสุดค่ะทางกระทรวงพาณิชย์เองก็คาดการณ์นะคะบอกว่าการส่งออกข้าวในปีนี้นะคะ ถ้านับตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงเดือน9เนี่ยนะคะ ก็พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์คาดว่าปีนี้เราจะส่งข้าวได้ถึง 9 ล้านตันค่ะ แน่นอนตลาดหลักๆ ก็ยังคงเป็นอินโดนีเซีย อิรัก และสหรัฐอเมริกา แต่สหรัฐอาจจะต้องจับตามองหลังจากนี้ เพราะว่าทิศทางหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ เขามีการพูดคุยถึงเรื่องของการตั้งกำแพงภาษี 10% กับประเทศที่เกินดุลกับเขามาโดยตลอด หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยที่ส่งออกไปซะเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงคู่แข่งทางการตลาดอย่างเช่น อินเดีย
อืม
ส่งออกข้าวเป็นเบอร์หนึ่งของโลก ก่อนหน้านี้เขามีมาตรการนะคะในการที่จะจำกัดภาษีการส่งออก แต่ตอนนี้ยกเลิกแล้วทำให้อินเดียปล่อยจอยได้เลย สามารถส่งออกได้โดยไม่มีเงื่อนไข เพราะฉะนั้นค่ะ ทิศทางต่อไปประเทศไทยก็ต้องพยายามรักษามาตรการนะคะ รักษามาตรฐานในการส่งออกรวมไปถึงมองหาตลาดใหม่ๆ ในการส่งออกอย่างเช่น ตะวันออกกลางนั่นเองค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูนะคะจากสถิติการส่งออกข้าวในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้ ก็มีปริมาณอยู่ที่ 7.45 ล้านตันค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมาจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 22.13% มูลค่าตีแล้วกว่า 170,000 ล้านบาทค่ะ ซึ่งก็เป็นผลมาจากผู้นำเข้าเขาต้องการนำข้าวของเราไปเก็บเป็นสต็อกเพื่อความมั่นคงทางอาหารสำหรับในขณะช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะคะ ขณะที่นายพิชัยนริพพันธ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่ามีคำสั่งซื้อมาอย่างต่อเนื่อง โดยตลาดที่สำคัญก็คืออินโดนีเซียที่นำเข้าข้าวจากไทยมากเป็นอันดับหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 1,90,000 ตันค่ะ คิดเป็นร้อยละ 14.66 ของปริมาณการส่งออกข้าวไทยทั้งหมด รองลงมาคืออิรัก สหรัฐอเมริกา แอฟริกาใต้ และฟิลิปปินส์ ทั้งนี้ค่ะก็คาดว่าจะสามารถส่งออกข้าวได้ถึง 9 ล้านตัน นำรายได้เข้าประเทศประมาณ 230,000 ล้านบาท ซึ่งตนได้กำชับให้กรมการค้าต่างประเทศ ติดตามสถานการณ์การค้าข้าวโลกอย่างใกล้ชิด และจะทำแผนผลักดันการส่งออกข้าวไทยภายใต้หลักการ ตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ โดยรักษาตลาดเดิม เช่น แอฟริกาใต้ สหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และรุกตลาดใหม่ รวมถึงตลาดที่มีศักยภาพ อย่างเช่น ยุโรป แคนาดา และภูมิภาคตะวันออกกลางให้มากขึ้น เพราะว่าประเทศเหล่านี้ ภูมิภาคเหล่านี้เขามีแนวโน้มความต้องการในการเพิ่มความมั่นคงทางอาหารนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการกระตุ้นเรื่องของการจัดงานต่างๆ ทางกระทรวงพาณิชย์เองก็มีแผนค่ะว่าจะจัดงานประชุมข้าวนานาชาติ Thailand Rice Convention ซึ่งเป็นงานประชุมใหญ่ที่ผู้เชี่ยวชาญในวงการค้าข้าวโลกเขาจะมาพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานการณ์ตลาดข้าวโลกและเจรจาธุรกิจ ซึ่งทั้งหมดจะเป็นกลไกหนึ่งที่ช่วยให้มีคำสั่งซื้อเกิดขึ้นค่ะ